สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ หน่วยหนูทำได้กันนะคะสำหรับวันพุธนี้เรามาเรียนรู้เนื้อหาสาระการกราบพระที่ถูกวิธีนะคะ แต่สำหรับเนื้อหาที่คุณครูสอนไปแล้ว ก็มีวันจันทร์ มารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่ วันอังคารมารยาทในการกราบผู้ใหญ่ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เด็กๆต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ เชิญพบกับคุณครูพี่เพนเลยค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ แต่ก่อนไปฟังนิทานสนุกๆกัน เด็กๆมาเรียนรู้การกราบพระที่ถูกวิธีกันก่อนนะคะ ไปกัน มารยาทในการกราบพระ การกราบพระนิยมใช้แสดงความเคารพพระรัตนตรัย ในเวลาฟังพระเจริญพระพุทธมนต์ สวดพระอภิธรรม ฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้น การกราบพระที่ถูกต้องตามในภาพโดยวิธีการดังนี้ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ชายเรียกว่าเทพบุตร หญิงเรียกว่าเทพธิดา ขั้นตอนการกราบมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนหลักคือ 1. ท่าเตรียม 2. อัญชลี 3. วันทา 4. อภิวาท สำหรับสัปดาห์นี้ใบงานที่ 3 ให้นักเรียนเติมตัวเลข 1-4 ในวงกลม เรียงลำดับการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพด้านบนนะคะ แล้วมาเขียนตัวเลขหน้าภาพด้านล่าง เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสี และอย่าลืมประเมินตนเอง ระบายยิ้ม เขียนชื่อ ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง วิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายใจ มันชอบดูถูกสัตว์อื่นๆว่า เชื่องช้า ไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนตัวเอง จนทำให้มันหลงตัวเองว่าไม่มีใครชนะตนได้อย่างแน่นอน วันหนึ่งกระต่ายเห็นเต่าคลานต้วมเตี้ยม กระต่ายจึงหัวเราะเยาะ มัวแต่คลานต้วมเตี้ยมอยู่แบบนี้ เมื่อไหร่จะถึง ฮ่าฮ่าฮ่า เต่ารู้สึกไม่พอใจ ที่กระต่ายพูดแบบนั้นใส่ตน จึงพูดขึ้นว่า เจ้ากระต่าย หลงตัวเองอย่างเจ้า ไม่เห็นจะเก่งตรงไหน มีแต่โม้ไปวันๆ กระต่ายผู้ทะนงในตนเอง เห็นเต่าพูดจาอย่างนั้นจึงท้าเต่าวิ่งกับกระต่าย เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งด้วยความเร็วสุดฝีเท้านำเต่าไปก่อน เมื่อถึงกลางทางหันกลับไปมองข้างหลัง ไม่เห็นแม้แต่เงาของกระต่าย เจ้ากระต่ายจึงนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง จนเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่ายังคงคลานต้วมเตี้ยมอย่างไม่ย่อท้อ เจ้ากระต่ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกที เมื่อเจ้าเต่าคลานจะถึงเส้นชัยแล้ว มันรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หวังจะไล่ให้ทัน แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะเต่าสามารถเอาชนะกระต่ายได้ในการแข่งขันครั้งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความประมาทย่อมนำมาซึ่งความล้มเหลว
ค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเพียงแค่นี้นะคะ หลังจากนี้ลูกๆไปดูชมคลิปวิดีโอการกราบพระที่ถูกวิธีกันนะคะ สวัสดีค่ะ
การกราบพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ การกราบพระที่ถูกต้องคือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ให้ส่วนทั้งห้าสัมผัสกับพื้น เข่าทั้งสอง มือทั้งสอง และหน้าผาก ส่วนกรณีที่สถานที่ไม่เอื้ออำนวยให้ก้มลงกราบ เราอาจใช้วิธีการไหว้ โดยประนมมือให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ระหว่างคิ้ว ให้ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก และค้อมศีรษะลงเล็กน้อย ชายนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง นั่งบนส้นเท้า ตัวตรง เข่าแยกจากกันพอสมควร มือวางบนหน้าขาทั้งสองข้าง เรียกท่านั่งของชายแบบนี้ว่า ท่าเทพบุตร หญิงนั่งคุกเข่าปลายเท้าราบ นั่งบนส้นเท้า ตัวตรง เข่าชิดกัน มือวางบนหน้าขาทั้งสองข้าง เรียกท่านั่งของหญิงแบบนี้ว่า ท่าเทพธิดา การกราบมี3จังหวะคือ 1. ท่าอัญชลี 2. ท่าวันทา 3. ท่าอภิวาท